เอาละ
ความเฮี้ยมาละโอเค หันขวานิดนึง ขวา เดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมา เดินตรงมาช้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 าซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึงเดินตรง อย่าหยุดอย่าหยุดขวานิดนึงเดินตรง เดินตรงเดินตรง มาแล้วนะ ขวานิดนึงขวาขวานิดนึงขวาขวาขวานิดนึงขวาขวาเดิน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  ขวาเดินขวาเดิน เออตรงไปตรงไป เดินตรงไปเดินพี่เร็วกว่านี้นิดนึงเดินตรงไปเดินตรงไปขวานิดนึงขวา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  ขวาขวาเออซ้าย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  ซ้ายเดินตรงซ้ายเดินตรงซ้ายเดินตรงซ้ายคือบอกให้เลี้ยวนะซ้ายเดินตรง ซ้ายเดินตรงเออเดินตรงซ้ายเดินตรงซ้ายเดินตรงซ้าย ถอยหลังถอยหลังดิ ซ้ายอีกได้ปะ เออเดินตรงเดินตรงเดินตรงโอเค เดินตรงเดินตรงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ขวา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  เดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงไป เดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเดินตรงไป ขวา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  ซ้าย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  เดินตรงซ้ายซ้าย ซ้าย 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 เออ ขวา พอบอกซ้ายก็ซ้ายซ้าย เออ แตกตื่นกันหมดละ เดินตรงเดินตรงเดิน อันนี้คือเดินอย่าหยุดซ้ายจะบอกแค่ซ้ายกับขวา ขวา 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 ซ้าย เดินอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินเร็วกว่านี้เออซ้าย ซ้าย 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 ทีนี้พี่จะต้องกระโดดอ่ะตรงนี้เป็นจุดที่พี่จะต้องกระโดดโอเค เดินตรงกดปุ่ม ขึ้นไงประเด็นขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อผ่านมาแล้วนี่ไงต่อ พี่เดินพี่หันขวานิดนึงเออเดินตรงไป